รีวิวใช้จริง iPhone สิบเจ็ด Pro Max ตัวที่ผมเลือกนะครับเป็นสี Silver หนึ่งเทราไบต์ มองดูความแตกต่างก็ เหมือน iPhone สิบหก Pro ทุกอย่าง ครับ ข้อแตกต่างที่ใช้ สำหรับคนที่ใช้ Android มาก่อนนะครับ หากจะทำริงโทน ใช้แอปตัวนี้นะครับ GarageBand นะครับ ในการทำริงโทน ผมก็ทำไว้หนึ่งเพลงนะครับ ขอเวลาลืม แอปต่อไป ที่ติดมากับตัวเครื่องนะครับ ก็จะมี แผนที่นะครับ กล้อง ทีนี้เรามาดูความชัดของกล้องนะครับ ชัดมากนะครับ เห็นฝุ่นเป็นเม็ดๆเลย จับโฟกัสนะครับ ทีนี้มาดูโหมดของวิดีโอ วิดีโอของ สิบเจ็ด Pro Max จะเพิ่มมาก็คือ สามารถถ่าย วิดีโอแล้วก็ คนดูได้นะครับ เลือกตรงนี้ ครับถ่ายด้วยกล้องคู่ ก็จะมี ตัวเราขึ้นมาแล้วก็ถ่ายไปนะครับผม ไปก็เป็นแอป กระเป๋าตังค์ App Store ส่วนความไหลลื่นนะครับ YouTube ทดลองดู นะครับ จะดูวิดีโอ โฟร์ เค คมชัดมากนะครับผมเป็นจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เสียงสตูดิโอ ถือว่าเสียงดีนะครับผม โดยรวมนะครับปีนี้ถือว่าทำออกมา ได้ค่อนข้างดีนะครับ วัสดุเป็นอลูมิเนียม เคสข้างหลังเป็นแบบ ใสนะครับ มี MagSafe ในการชาร์จแบตมาด้วย กล้อง สาม ตัว สี่สิบแปด ล้านพิกเซลทั้ง สาม ตัวนะครับ หลังจากใช้งานมา สาม วัน ถือว่าโอเคครับผม